ครับสวัสดีครับพบกับช่องตระเวนชายแดนบึงกาฬอีกครั้งครับผม วันนี้เราก็ มาที่บ้านสวนเหมือนเดิม วันนี้มีเด็กครับเล่นน้ำด้วยครับวันนี้เราจะมาดูไผ่ตรงลืมแล้งนะครับวันนี้ โอ้เยอะเลยครับผมเพราะว่าได้น้ำดีครับผม เพราะว่าลูกสาวชอบเล่นน้ำนะครับก็น้ำก็จะ นี่ครับผม ก็จะมีต้นไผ่ ตรงลืมแล้งนะครับหน่อไม้เยอะแล้วครับผมโอ้ครับ นี่ ครับ ก็จะมีสระเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น บวบนะครับผม อ๋อนี่ครับผมต้นไม้ครับ มะพร้าวก็มีนะครับ ข้างๆก็จะเป็นนา ครับ ไป อันนี้ก็จะเป็น ที่ทำอาหารนะครับผมเป็นที่ครัวบ้านสวน นี่ครับผมมีตัวเล็กวันนี้เล่นน้ำสบายแล้วครับผม ครับ ก็กล้วยนะครับผม นี่อันนี้ก็ที่ทำกินครัวแล้วครับวันนี้ก็ ตัดหญ้าครับวันนี้ตัดหญ้า คันแทครับผม ให้มัน โล่งๆนะครับ ก็เลี้ยงปลาปลาก็ยังเยอะอยู่นะครับปลาดุก นี่ต้นยางนานะครับ กล้วยครับ กล้วยน้ำว้า นะครับ นี่ก็จะเป็นคลองนะครับผม ครับ โลงครับตัดเมื่อเช้าครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีก หนองหนึ่งครับที่มีคลองครับผมก็จะเลี้ยง ปลาหลากหลายนะครับผม ครับนี่ก็จะเป็นบ้านสวน เล็กๆนะครับผม ครับ แล้วก็จะเป็น สวนกล้วยหอมทองนะครับผมตรงที่ขุดใหม่นะครับ บรรยากาศ วันนี้อากาศดีครับ ฝนไม่ตกครับแต่อากาศครึ้ม ดีครับไม่ร้อน อันนี้ก็จะเป็นนา ญาติกันนะครับ ก็เป็นนาน้าสาวแหละครับผมก็เป็นที่ของปู่ย่าตายายนะครับผมแบ่งให้ลูกหลานครับก็ได้คนละนิดคนละหน่อย แต่ก่อนเยอะครับลูกเยอะครับ นู่นแต่ก่อนโน่นครับถึงโน่นเลย แต่ว่าแบ่งไปลูกหลายคนเผื่อมาตกรุ่นหลานครับผมรุ่นหลาน ก็มีได้3 ไร่ครับผม ก็จะไปแบ่งสรรปันส่วน ครับ ผมจะไม่ทำนาครับผมขุดดิน ขุดจาก คลองแล้วก็สระข้างบนมาใส่ตรงนี้เพื่อปลูกกล้วยนะครับ กล้วยหอมทอง นะครับ ค่อยๆทำไปครับผม เพราะว่าเพิ่งลงมือทำ ก็ต้นสักนี่ก็ปลูกไว้นานแล้วล่ะครับแต่ว่า ตอนนั้นมันยังไม่ได้ขุดคลองมันก็เลยไม่ค่อยงาม พอฝนตกมาเริ่มงามแล้วครับนี่ ครับ ก็ตายไปเยอะครับ ต้นไหนที่มันตายเราก็มาเสริมนะครับนี่ต้นเล็กๆนะครับเรามาเสริม ครับ ครับ ให้นาน้าสาวนะครับ น้องสาวแม่อันนี้ ของพี่ชายครับที่แบ่งกัน แกก็ไม่ค่อยได้อยู่ครับก็ ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ต้นไม้พยุงครับ สระนี้ก็ว่าจะเลี้ยงปลานิลปลาตะเพียน ปลาในปลาทับทิม ครับผม จะเลี้ยงอย่างละ200-300นะครับจะลงสระเดียวกันประมาณ1,000 1,000ตัวครับว่าจะลงไว้1,000ก็อย่างละ200ครับ ปลานิลปลาตะเพียนปลาใน ปลานวลจันทร์ แล้วก็ปลาทับทิม5 ชนิดครับผม ก็ประมาณ1,000ตัว1,000ปลูกไว้ ตรงคลองก็จะปลาดุก กับปลาเข็ง ปลาหมอนะครับ ชอบบรรยากาศช่วงนี้ครับเขียวขจีครับหน้าแล้งก็ว่าจะล้อมรั้วถ้าไม่ล้อมนี่เพราะว่าเขาก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็จะเข้าสวนกล้วยหมดแล้วครับ กะว่าให้มัน ช่วงหน้าหนาวครับผมช่วงข้าวน่าจะ ตั้งท้องเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับใกล้ใกล้เกี่ยวแล้วก็ค่อยล้อม ถ้าไม่ล้อมนี่ไม่ไหวครับวัวควายเข้าแน่นอน ครับนี่กล้วยเราครับ เราจะปลูกกล้วย กล้วยหอมทองครับ ก็กำลังสวยครับ โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ